สูตรปักหลักหน่วยบนนะครับ สูตรนี้ใช้หลักร้อยนะครับ 1 ครั้ง หลักร้อย หลักหน่วยล่าง 1 ครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่ 2 1 ครั้งนะครับ บวกกันนะผลลัพธ์นะครับ ได้ผลลัพธ์บวกเพิ่ม 1 นะครับ 9 ครับ บวก 4 ได้ 3 3 บวก 4 ได้ 7 นะครับ ก็จะเท่ากับ 7 บวกเพิ่ม 1 ก็จะเป็น 8 นะครับ 7 8 ปักหลักหน่วยบนนะครับ 7 นะครับ ต่อมา 0 นะครับ บวก 1 ได้ 1 <coughs> บวก 5 ได้ 6 ครับ ก็จะได้ 6 กับ 7 นะครับ 7 เข้าหลักหน่วยบนนะครับ 7 นะครับ บวก 5 ได้ 12 เอา 2 มานะครับ 2 บวก 1 ได้ 3 นะ ผลลัพธ์ 3 ครับ บวกเพิ่ม 1 เป็น 4 นะครับ 5 บวก 9 ได้ 4 นะ 4 บวก 4 เป็น 8 ครับ 8 กับ 9 นะครับนะตัวเล็กหน่อยนะครับพี่น้อง 9 เข้าหลักหน่วยนะครับ 9 บวก 1 ได้ 10 นะครับ 3 นะ 3 บวก 1 เป็น 4 นะครับ 3 เข้าหลักหน่วยนะครับนะ 0 นะครับ บวก 9 ได้ 9 นะ 9 บวก 5 ได้ 4 นะครับ ได้ 4 นะพี่น้อง ได้ 4 กับ 5 นะ หลักหน่วยบน งวดวันที่ 16 นะครับ วันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ สูตรที่ 2 นะ ใช้หลักหน่วยบนนะครับ หลักหน่วยบน 3 ครั้งนะครับ หน่วยบน 3 ครั้ง บวก 6 คงที่นะครับ บวก 7 คงที่นะครับ เป็นสูตรที่ 2นะ 6กับ7คงที่นะครับ0นะ0ได้6กับ7นะครับ ชน7ตัวเดียวนะครับ ชน7ตัวเดียว2สูตร นะ นี่นะครับ
แม่ชีเปิดไฟในบ้านนี้เปิดไฟ
ชน7
เดี๋ยว เปิดไฟ
ต่อมาครับ7 3 21นะครับ7 3 21 1นะครับบวก6ได้7นะครับ บวก7ได้8นะชน7อีกครับชน7ตัวเดียว นะ7 3 21นะครับ7 3 21ได้7ได้8นะครับ งวดนี้นะครับ ไปเข้าหลัก10ล่าง นะครับเข้าหลัก10ล่าง ผลเป็นเลขเบิ้ลนะครับ เข้าหลัก10ล่าง นะ4 3 12 2นะครับบวก6ถูกไหมครับพี่น้อง7 3 21นะครับ1ได้7ได้8นะครับ4 3 12 2บวก6เป็น8ครับ2บวก7เป็น9นะครับชน นะครับชนทั้ง2ตัว เขา9นะครับผม9 3 27นะครับ9 3 27 7บวก6ได้3 7บวก7ได้4นะครับ ชน3กับ4เลขออก3นะครับ นี่งวดต่อมาวันที่16ที่จะถึง นะครับ3 3เป็น9ครับ3 3เป็น9 9บวก6ได้ นะ9บวก6ได้5นะครับ9บวก7ได้6นะครับชนตัวเดียวนะครับ ชนตัวเดียวนะพี่น้องเนาะ ก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ อีกสูตรหนึ่ง นะ ใช้หลักแสนนะครับหลักแสนตัวเดียว หลักแสนบวก หลักเดี๋ยว นะครับ หลักร้อย เลขหน้าครั้งที่1 2ครั้ง นะครับ นะ สูตรนี้นะครับเอามาเขียนแบบซี่มันจะมั่วๆเนี่ยนะครับผม แต่ว่า เนี่ย จำเอานะครับ นี่สูตรที่3นี่นะครับ ใช้หลักแสน กับบวกกับ นี้นะครับหลักร้อย2ครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผลลัพธ์ที่ได้ มาบวกกับ1นะครับมาบวก1แล้วก็4คงที่นะครับ นะ 1กับ4คงที่ โอเค มองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ เพราะว่า ทำรูปแบบนี้มันจะตัวเล็ก นะครับ <coughs> 5ครับ5บวก4 2ครั้งนะครับสูตรที่3เนี่ยนะครับ5บวก4 2ครั้ง นะ5บวก8เท่ากับ3 3บวก1ครับ3บวก1เป็น4 3บวก4เป็น7นะครับ จะเห็นว่า3สูตรชน7ตัวเดียว นะครับ เข้ายังครับเข้า7นะ ตัวเล็กแล้วอ่ะ2ครับ บวก2 2ครั้งเป็น6นะครับ6บวก1นะครับ6บวก1เป็น7เนี่ย6บวก4เท่ากับ0นะครับชน7อยู่ตัวเดียวนะครับ3สูตร3ครับ <coughs> บวก0ผลลัพธ์3นะครับ3บวก1เป็น4นะครับ3บวก4เป็น7นะครับ <coughs> เลขชน3สูตรนี้เลขชน4กับชน7นะครับชน4กับชน7นะ เข่า4นะครับพี่น้อง6ครับ บวก6 2ครั้ง นะครับเป็น ผลลัพธ์8 8บวก1เป็น9ครับ8บวก1เป็น9นะครับ8บวก4ได้2ชน9อยู่ตัวเดียวนะครับ3สูตรชน9ตัวเดียว1ครับ บวก8เป็น9นะ9บวก1เป็น0 9บวก4เป็น3นะครับ ชน3ตัวเดียว นะพี่น้อง6ครับ บวก9 2ครั้ง9 2 18 8บวก6เป็น4นะ8บวก6เป็น4 4บวก1คงที่นะครับ4บวก1เป็น5 4บวก4เป็น8นะครับ เลขชนอยู่ตัวเดียวพี่น้อง นะเลขชนอยู่ตัวเดียว นี่ก็คือตัวนี้นะครับ ปักหลักหน่วยบนนะครับ ปักหลักหน่วยบน วันที่ 16นะครับผมพี่น้อง